นะครับก๋วยเตี๋ยวบัวเถามาแล้วพิชิต ไชยมงคลปรบมือหน่อย
ครับวันนี้ กิจกรรมของ พวกเราคปท.กองทัพธรรมรวมทั้งสปปส.ก็คือ การรณรงค์ร่วมกันในการคัดค้านพรบนิรโทษกรรมแบบเหมาเข่ง10 ปีที่แล้วเราบอกว่าพรบที่เราคัดค้านคือพรบนิรโทษกรรมสุดซอยของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร สุดซอยหมายถึงว่ารวมทุกอย่างรวมคดีทุจริตคอร์รัปชันรวมคดีหมิ่นสถาบัน รวมคดีอาญาร้ายแรง10 ปีที่แล้วเนี่ย เราคัดค้านคุณยิ่งลักษณ์ผ่านมาปีนี้ นิรโทษกรรมถูกพูดถึงอีกรอบหนึ่งถูกผลักดันอีกรอบหนึ่งแต่วันนี้ สิ่งที่มันหนักหน่วงมากที่สุดก็คือว่ามีการหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์มากที่สุดเท่าที่มีมา พอหมิ่นสถาบันมากที่สุด กลายเป็นว่า กฎหมายยังไม่ได้จัดการเลย นักการเมืองก็พยายามจะนิรโทษกรรมให้คนที่หมิ่นสถาบัน มันคนละความหมายของนิรโทษกรรม พี่น้องครับนิรโทษกรรมเนี่ยเขาใช้กับการเมือง คำว่ายกโทษนิรโทษกรรมเขาใช้กับการเมืองนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนักต่อสู้ทางการเมือง แบบนี้เขาเรียกว่านิรโทษกรรม เกิดมาตั้งแต่ปี 2523 ถ้าจำได้นะครับนิรโทษกรรมครั้งใหญ่ก็คือ 66/23 ที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยทำขึ้น เขาใช้กับการเคลื่อนไหวทางการเมือง แต่ความผิดต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ใช่ความผิดทางการเมือง ไม่ใช่ความผิดที่จะมานิรโทษกรรมเพราะความผิดตามมาตราประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นความผิดโดยตรงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ความผิด 112 จึงไม่ใช่การนิรโทษกรรม จึงเป็นการอภัยโทษที่มอบอำนาจให้องค์พระมหากษัตริย์มีอำนาจเต็มที่จะอภัยโทษให้ใครก็ได้ใช่ไม่ใช่ ก็คุณหมิ่นสถาบันน่ะคุณด่าองค์รัชทายาทคุณด่าสถาบันคุณด่าทั้งแม้กระทั่งร.9วันดีคืนดีฝ่ายการเมืองจะไปนิรโทษกรรม ด้วยนักการเมืองไม่ได้ ดังนั้น เรื่องนี้เป็นพระราชวินิจฉัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราจึงบอกว่า112จะมารวมกับนิรโทษกรรมทางการเมืองไม่ได้เด็ดขาดอย่าเอามารวมกัน ไม่งั้นก็ไม่ต่างเมื่อ10 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วคุณจะเหมาเข่งรวมทั้งนักการเมืองที่ทุจริตคอร์รัปชันด้วย คุณโกงประเทศมาสร้างความเสียหายกับประเทศพอพรรคคุณได้เป็นรัฐบาล พรรคคุณมีเสียงข้างมากคุณก็จะออกกฎหมายนิรโทษให้กับคนที่โกงประเทศแล้วความเสียหายที่มันเกิดขึ้นต่อพี่น้องประชาชนทุกคน ใครจะรับผิดชอบใช่ไม่ใช่ แล้วเงินที่ถูกโกงไปมูลค่าที่มันเสียหายไป ใครจะเอามาเอาคืนวันนี้ศาลบอกต้องอายัดทรัพย์ต้องคืนทรัพย์ถามกลับไปตรงๆระบุชื่อเลยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรคุณทักษิณชินวัตรเอาเงินที่โกงไปศาลสั่งคุณเอามาคืนประเทศหรือยัง แต่จะมาออกกฎหมายล้างความผิดยกโทษให้กับตัวเองมันชอบธรรมไหม มันต้องมีสองธรรมหนึ่งถูกต้องสองชอบธรรมทำถูกต้องก็ไม่ทำถูกต้องชอบธรรมก็ไม่ชอบธรรม ดังนั้นนิรโทษกรรมให้กับนักการเมืองที่โกงประชาชนไม่เห็นด้วยใช่ไม่ใช่ เพราะคำว่าทุจริตคอร์รัปชันมันเกิดขึ้นได้สองส่วนหนึ่งคือข้าราชการ สองคือนักการเมือง คนที่ทุจริตคอร์รัปชันเกิดจากข้าราชการส่วนหนึ่งเกิดจากนักการเมืองส่วนหนึ่งถามคือว่าพอออกนิรโทษกรรมให้กับคนที่ทุจริตคอร์รัปชัน วันถัดมา ข้าราชการนักการเมืองก็สามารถโกงได้ต่อใช่ไหมพอโกงเสร็จก็ออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้ตัวเองอีกใช่ไหม ดังนั้นวันนี้ นอกเหนือจากสิ่งที่เรามาเรียกร้องว่าให้เคารพกระบวนการยุติธรรมให้ทักษิณเคารพกระบวนการยุติธรรมให้กระบวนการยุติธรรมเดินหน้ากฎหมายต้องเป็นกฎหมายคนโกงต้องติดคุกแล้ววาระประจำตัววาระเร่งด่วนประจันหน้ากันอยู่ตอนนี้ก็คือกฎหมายนิรโทษกรรมที่จะเข้าสภาเดือนหน้า วาระเร่งด่วนที่คปท.กองทัพธรรมสปส.ธรรมก็คือว่าวาระในการคัดค้านนิรโทษกรรมแบบเหมาเข่ง ดังนั้น วันนี้เป็นรอบที่สองครั้งแรกเราวันพุธที่แล้วนะครับวันนี้ถือว่า มา ร่วมกันมาหาพี่น้อง มาเอาฤกษ์เอาชัยประกาศจุดยืนรณรงค์ทั่วกรุงเทพมหานคร แล้วก็สิ่งที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษวันที่ 18 ที่จะถึงนี้ 18 ศาลจะพิจารณาหลายประเด็น ประเด็นหนึ่งก็คือว่าอัยการจะส่งเรื่องที่ทักษิณชินวัตรหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ เขาพูดออกจากปากหลักฐานมาจากปากของเขา ดังนั้นเนี่ยแก้ตัวยาก วันที่ 18 อัยการจะนำทักษิณชินวัตรส่งฟ้องศาลทันที แต่ก่อนถึง 18 วันอังคาร ก่อนถึง 18 วันจันทร์ที่ 17 พวกเราจะไปอัยการสูงสุดไปยื่นบอกว่าให้คัดค้านการประกันตัวทักษิณชินวัตร ด้วยเหตุ3ประการ 1. ประวัติทักษิณชินวัตรเคยหลบหนีคดีมาแล้วไอ้นี่ไม่ต้องบอกก็รู้หนีไป17 ปี 2. มีพฤติกรรมในการแทรกแซงพยานหลักฐานใช้อิทธิพลทางการเมืองในการแทรกแซงพยานหลักฐาน 3. ที่ต้องประกาศค้านประกันตัวเพราะว่า ทักษิณชินวัตรไปพูดหลายที่ไม่ได้เคารพกระบวนการยุติธรรม มีแต่กล่าวหาอัยการว่าถูกบีบถูกนู่นถูกนี่ดังนั้นพฤติกรรมของเขาเป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควรให้ประกันตัว วันที่ 17 วันจันทร์เราก็จะไปอัยการสูงสุดกันไปคัดค้านการประกันตัวส่วนคดี ที่ตั้งพิชิตชื่นบาน ศาลให้ส่งเอกสาร ให้เศรษฐาส่งเอกสารภายในวันที่ 17 18 จะมีคำสั่งว่าจะเริ่มพิจารณาคดีหรือรอคำสั่งอีกวันไหนรวมทั้งคดียุบพรรคก้าวไกลแต่แนวโน้มวันนี้กระบวนการยุติธรรมเดินหน้า กระบวนการยุติธรรมเดินตามสิ่งที่ควรจะเป็น เหตุที่กระบวนการยุติธรรมเดินหน้าแบบเต็มที่ก็เพราะว่ามีพี่น้องประชาชนออกมาสนับสนุนให้กระบวนการยุติธรรมเดินหน้า และทัพหน้าของพี่น้องประชาชนอยู่ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ นี่ถือว่าเป็นทัพหน้าของกระบวนการยุติธรรมขอบพระคุณครับ เอาแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมกันต่อขอบพระคุณครับ